คนต่อไปครับผิวคล้ำๆเข้มๆหล่อๆนะครับ พี่บอลนะครับชื่อจริงชื่อ พระเชนธินรัตน์นะครับม.5 แล้วนะครับ คนสูงๆครับผิวยาวเข่าดี เพื่อนน้องโยนะครับชื่อณัฐพลกลจะแสงครับชื่อเล่นชื่อเบนครับ คนสุดท้ายครับสุเมธาสุวรรณศรีชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับผม ขอเสียงปรบมือเลยครับ ศิลปะมวยไทยไทยก็รู้ เป็นนักสู้คู่ไทยแต่ปางหลัง ต่อยมวยเสียมวยจีนจนหูพัง เตะฝรั่งมังค่าพม่าชม ในสมัยอาจารย์ขนมโต พม่าชมว่ายอดนิยมหลาย ตัวนิดนิดมีพิษอยู่รอบกาย สมเป็นชายเก่งฉกาจชาติมวยไทย นี่คือ มวยไทย ควรอนุรักษ์และเก็บรักษาไว้สืบทอดมานานเท่านาน วันนี้ขอมอบถวายให้กับคุณพ่อศรีอ่อนสาคร เพื่อให้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ชม และได้มีความสุขกับการโชว์ในครั้งนี้ ลูกหลานบ้านเราจะทำให้เต็มที่ นักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดสระทอง ได้ไปออกรายการเกมพันหน้ามาแล้ว ในช่องเจ็ดสี ใครยังไม่ได้ชมให้ไปติดตามดูได้ใน YouTube ผมตกใจ วันนี้มารายการเกมพันหน้านะครับเอื้ออาทร ลูกหลานบ้านเราได้ไปออกทีวี แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ นี่คือท่าไล่ลำในท่าต่างๆหนุมานแผลงศร เป็นการวอร์มอุ่นร่างกายเพื่อให้เกิดการบาดเจ็บ ในขณะ เล่นหรือต่อสู้กัน ท่านี้มีชื่อท่าว่า ขุนแผน ฟันบ้าน กับหัวสนาม หรือตัดไม้คมงาม ย่างแปดทิศหรือย่างสุกเกษม ใช้กำหนดทิศทางในการต่อสู้กับข้าศึกที่อยู่ข้างหน้า นี่คือปีลำ เสียงสัญญาณต่อไปคือเสียงสัญญาณการต่อสู้ มา ขอเสียงปรบมือ มา เฮ้ย บัวดำมาบัวขาวบัวขาวเลย มานี่ก่อนนี่ก่อนรับรองหลังเลยวัด หัวแตก น้ำลายกระจายไฟตรงนี้คนใส่แน่นอนเพราะมันเหมือนแล้ว นี่พี่รันวัดแผ่นดิน มา หนุมานภาพลงดา วัดบาทา ถ้าชอบขอเสียงปรบมือเป็นระลอกได้เลยวัดสัก บอกว่า นี่สักมืออะไรปั้นเสียงทศกัณฐ์ เก่งจริง เอาไปกัน ใครชอบขอเสียงกรี๊ดดังๆ เอาอย่างนั้น เสียง โอ้สลิงแต่ใช้ลิงแสดงแทนมา ไปสับนี่สักพวงอะไร สอบดี ตอนนี้ยืดลงมาเงี้ยวแดงเงี้ยวแดง ไว้สับ ทั้งหมดกันโอ้โหเสียบหูบังไว้สับ ไม่เก่งจริงๆ เก่งนะหัวหลอดขาอ่อนยอ กูว่าได้กับหมาหมูลุกมันลุกมันได้ เต็ม เต็ม ไป มันลงยับ ขอได้ใช้หน่อย เก่งจริง มันมา ลูกพี่ไปผมเรียกเอง ลูกพี่เบิ้งผมกับพี่ผลงานผมกับเบิ้ง เดี๋ยวลูกพี่ครับไปเอาแกกันมาบ้าง พี่เบิ้งผมพี่ ให้ผมพี่เรียกแล้วว่า ไปเรียกกันผมมา กูได้กับไปเนี่ยกูได้กับ หัวแตกเลยผมกับ ลูกพี่ ลูกพี่ มาเพลงจบแต่คนไม่จบเฮ้ยมาเอาการขอเลยพี่เก็บไป ว่าลงมาเลย เก็บตัวประกาศเอาว่า มวยไทยเป็นที่นิยมที่สุดในประเทศไทย เล็กก็ได้กล่าว ตาเล็กก็สู้ตัวต่อ อากาศหายทั่วไป ผลงานของทีมงาน หมายเลข 10ขอบคุณครับ
เอาตอนนี้